เรียบร้อยครับจัดการหมดละโอ้ย
I wonder if the real Dribbles has better jokes.
อีกแล้ว สินะ นี่น่าจะเป็นเรื่องที่ขำแล้วก็ขำไม่ออกที่สุดเลย <laughs> อยากจะเล่นมุกอีกนะเทียบเฮ้ยแต่มุกนี้กูซื้อว่ะอะไรเนี่ย fake up อ๋อไอ้นี่นี่เองที่ใช้เพื่อแบบว่าแต่งหน้าตัวเองนะครับตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่านายกระหายอะนะแล้วก็นายรู้แหละว่าใจ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นคนเลือดเย็นใช่ไหมล่ะที่จะแบบว่าตามรอยแล้วก็ทำงานจนสำเร็จใช่ไหม เอาเป็นว่าคณะละครสัตว์เนี่ยก็คือเป็นที่ที่แบบว่าง่ายๆก็คือว่ามีทำเป็นขบวนการนั่นแหละครับนะ ก็คือให้โอกาสเลยว่านายชอบอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะทำแบบนี้ทำแบบนี้สิอะไรอย่างนี้นะครับนะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวตลกตัวจริง
I killed him.
ข้าฆ่ามัน ข้าดื่มเลือดมัน
Bathed in his blood.
มันเป็นรายชื่อที่ถูกกำหนดไว้แล้วและมีควรค่าแก่การถูกฆ่าอะไรคือทริบูนอลมันคือเกียรติสูงสุดของพวกเราและของพวกมันด้วยพวกเจ้าเป็นตัวอะไรกัน
A death. The greatest honor. All. A shape changer.
พวกเราคือคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ร่างกายของเราได้
People call us
คนเรียกเราว่า doppelganger พวกมึงคือ worm นะครับนะในคาบุโตะนะครับนะคุณย่าเคยพูดเอาไว้นะครับนะแล้วทำไมถึงต้องโจมตีด้วยอ่ะเพื่อสร้างความหายนะ
Ganger. To sow chaos.
ตามที่ผู้นั้นท่านประสงค์ใครใครบอกมาเดี๋ยวนี้ดูเหมือนว่า
Dark and insidious.
ไม่มีอะไรตอบออกมามีเพียงแค่
Something prevents the corpse from answering.
ดูเหมือนว่าเจ้าร่างนี้จะไม่สามารถตอบคำถามข้อนั้นได้ก็ ถ้าแปลว่าในเนี้ยเดิมทีก็เป็นคณะ
No more questions.
circus โดยปกติแหละแล้วก็มีบางส่วนที่สามารถแฝงเข้ามาได้นะครับนะแต่เข้ามาได้เยอะอยู่นะเผลอๆอาจจะเป็นแบบทั้งแก๊งกันแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ฝั่งนี้ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยนะครับนะคุณผู้ชมครับเขาตีกันยับเยินขนาดนั้นแล้วนะครับนะ โอ้โหแม่งเป็นเทศกาลเลือดไปแล้วนะครับนะดูตาของเจ้าสิ มีแต่ความเจ็บปวดดำดิ่งลึกลงไปถึงในตานั้น
There is pain, endless and deep, but also devotion,
เพียงแต่ว่าเจ้าในตอนนี้เนี่ย ถูก
blazing like the sun.
เจิดจรัสราวกับดวงตะวัน เจ้ากำลังมีความรัก
You're in love,
ชัด ละอีแม่หมอนี่จะหลอกฟันหัวกูแบะนะครับนะทุกคนมีความรัก
are you not? Even those who wrap their hearts in stone.
เจ้าเนี่ ยหัวใจเนี่ ยคงไม่หยาบกระด้างเป็นหินหรอกกระมัง
I can help you see that love
ข้าช่วยให้เจ้าเนี่ยได้ เจอรักแท้นะ
more clearly.
ผมไปได้ยังเนี่ยผมเริ่มรำคาญละ นำคนที่เจ้ารักมา
I will look into your hearts
สิข้าจะเปลี่ยนใจให้ นางเนี่ยเป็นของเจ้าตลอดกาล
and see if your love is eternal
หรือ ชิดที่ว่าตลอดไปเลยกูว่าหลอกขาย
or doomed eternally.
potion อีกแล้วกูเพิ่งโดนหลอกขายไป 4,000 นะครับกูคง <laughs> พอแล้วนะครับนะกูพอแล้วไม่อยากยุ่งด้วยแล้วนะครับนะกูไปเก็บของตามดันยังจะได้ของดีกว่าอีกนะครับนะ skeleton นะครับนะเป็นซอมบี้ครับ โอ้โหที่นี่คือใช้พนักงานแบบว่าสุดยอดคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับเนาะคุณผู้ชมครับ <laughs> อ่ะกวนตีนกลับนะครับ เอาแล้วทำไมมีวิญญาณอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ เดโบได้ตายแล้วจอยนิว
Joyous news! He was most irritating.
เขาเนี่ยเป็นคนที่น่าชนะมันจริงๆ
Behold! Akabi's Wheel of Wonders is better than any clown.
จงดูนี่นี่คือกงล้อของอาร์เควิล จงหมุนเลย รางวัลรอเจ้าอยู่ เพียงแค่จ่าย500อ๋อไม่เป็นไรครับผมนะ พวกนี้เป็นพวกไอ้นี่สัตว์เขาเรียกว่าอะไรสัตว์ผู้รับใช้จอมเวทนะครับนะภรรยาของข้าเนี่ยเพิ่งจะอกหักอ่ะ
Wife is heartbroken.
แล้วโลกของเราทั้ง สองคนน่ะก็มี
Those two would chat from dawn until dusk.
เพียงแค่กลางวันและก็กลางคืนเท่านั้นแหละสหายเอ้ย
Such friends they were.
จนกระทั่งสหายของเรามาถึงนี่แล้ว
But
แต่ข้าก็คงไม่เหมาะกับการผจญภัย
I'm sure a sizable contribution from an adventurer such as yourself would.
ข้าจะทำยังไงดีเนาะเพื่อ จะทำให้เธอมีความสุขได้อีกครั้งเนาะ ไม่พอใจงั้นเหรอ
I shan't tell my wife. She'd be most upset.
ฉันคงบอกภรรยาไม่ได้สินะเนี่ยว่าขายของได้วันนี้เนี่ยแย่จัง โอ้ย
Is dead.
เนี่ยตัวตลกคนนั้นน่ะ มันตายแล้ว
Oh well.
นี่มันแย่ที่สุดเลย
Terrible. The circus is supposed to be a safe place.
คือเซอร์คัสอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นสถานที่ปลอดภัยสิเพื่อการแสดงอะไรอย่างนั้นน่ะอุ้ยคุณพระ
For us performers at least.
Screaming children, an oozing corpse, and it's not even my birthday.
ช่วย เสียงกรีดร้องของพวกเด็กๆ น่ะ แล้วก็มีซากศพมากมายเลย โอ้ยไม่ควรจะเกิดขึ้นในวัน
I thought the Absolute wouldn't
เกิดอย่างนี้เลยนะเนี่ ย
dare set foot in my circus.
ลองคิดดูสิว่าแอบสูตเนี่ยไม่ควรที่จะมายุ่งกับงานของฉันเลยนะนี่มันคณะละครสัตว์ของฉันเองเลยนะเนี่ยกล้าดียังไงกันโอเคครับอย่างน้อยก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะว่า
To use such a woeful Dribbles impersonator. Why, it's downright rude.
ไม่ใช่ทุกคนที่เป็น doppelganger นะครับแล้วก็ไม่ได้มีเป็นดีทุกคนเนาะที่นับถือแอบสูตนะครับนะโอ้ผมถามเรียบร้อยแล้วครับนะก็คือเขาอะมีการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วล่ะคุณควรจะเป็นกังวลนะครับนะอ่ะจะแผนอะไรก็ตามนะแล้วเขา
Circus of ragtags and ruffians.
มาคาดหวังอะไรกับคณะละครสัตว์ เล็กๆขนาดนี้ล่ะเนี่ย
Few things faze you.
ฮะ นี่นายบ้าป่ะเนี่ย
Alas, I cannot afford to lose any more staff.
เอาเป็น ว่าฉันน่ะไม่ยอมที่จะแบบว่าให้มีแบบเจ้าหน้าที่คนไหนมันตายไปอย่างนี้หรอกนะเนี่ย
Funerals are so very expensive. I need to move the circus, but I cannot leave just yet.
รู้หรือเปล่า ว่าการจ่ายค่างานศพมัน แพงแค่ไหนอะฮะ ที่สำคัญเลยสำหรับฉันแล้วเนี่ยคงจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ถ้าหากไม่มีดิเบลเนี่ยเขาเป็น
Not without Dribbles. He was a star. Customers of every color and creed simply adored him.
star เลยนะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอ ยากเข้ามาดูแล้วมาอยากเห็นนะเขาเป็น
I need him back, and I'll shower the person who finds him in love,
คนที่มีสีสันคนนึง ฉันอยาก จะให้เขากลับ มามีชีวิตแล้วก็ให้ทุก คนรักเขา
adoration, and adequate compensation.
แล้วก็แน่นอน
What do you say?
คิดว่าไงถ้าจะช่วยฉันได้ไหมเอาเป็นว่าจ่ายแพงได้ไหม <laughs> โอ้โห
I can respect that.
นับถือใจ เลยโชคดีจริงๆนะเพราะว่าเห็นอย่างเงี้ยถึงฉันจะแก่นะสหายแต่ฉันก็มีของโบราณอยู่นะชนิด
And you're in luck, because I am old, darling. Ancient. I have seen stars explode and civilizations fall.
ที่ว่าเป็นของที่ แบบว่าอยู่จากอาณาจักรที่ โบราณกาลเมื่อนานมา
Along the way, I happened across items of such power
แล้ว ถ้าได้ของชิ้นนี้มาเนี่ยรับรองนะจะ ต้อง พึงพอใจอย่างแน่นอน
they would make you weep with awe. Find my Dribbles.
เอาเป็นว่าหาดิบเบิลให้
You won't be disappointed.
เจอ ไม่งั้นฉันหงุดหงิดจริงๆด้วยคือดิบเบิลตายแล้วนะคือ doppelganger เป็นคนฆ่าเขา
Oh well,
ก็แล้วไง
at least he won't complain about extra rehearsals anymore.
สุดท้าย แล้วเนี่ยเขาก็ไม่บ่นเลยสินะเนี่ยว่า
Find his corpse for me, will you, darling?
จะเราออกงานเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ย
I'll resurrect him.
ขอแค่ได้ซากมาก็พอฉัน
The show must go on after all.
สามารถอัญเชิญให้เขา กลายมาเป็นผีลืมหลุม ได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้น
Perhaps I'll make some improvements along the way.
เนี่ย เดี๋ยวก็ ตกลงกันตามนั้นเข้าที่เข้าทางนั่นแหละสหาย
Darling,
ที่รักอย่าลืมสิว่าต้องทำให้ฉันมีความสุขใช่ไหมอะฮืออะ
and remember happy. Hmm? Good luck, and thanks ever so much.
ฮือ ก็ ดี งั้นขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง